ผมจะลองไปดูพญาเย็นแคมป์ แล้วก็มีหาดสองเมือง เดี๋ยวจะลองดูนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราก็เคยมาแล้วนะเรามาอะไรจำไม่ได้แล้ว
ค่ะ นี่คือบรรยากาศ สำหรับวันนี้เรามา ค่ะ พอเริ่มค่ำก็
นี่นะครับ พามาดูน้ำ ใสส่วนสวยน้ำตกใครชอบก็ไปตรงนู้นได้ ที่นั่งให้นั่ง นี่นะครับ ใช้ได้เลย เราออกจาก การเที่ยวเขายายเที่ยงมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะ ขับรถเดินทางไปอำเภอมวกเหล็กนะครับ ก็เดี๋ยว ไปชมกันว่าแคมป์ของ น้องพะยูนจะเป็นยังไงบ้าง เนาะ โอเคนี่ออกถนนมิตรภาพกันแล้วครับ
อ่า ติดชื่อร้านอยู่
ไปไป เดี๋ยวหลบรถบรรทุกก่อนครับ เดี๋ยวเขาว่าเอา โอเค ครับ ขี่คู่ขนานไปกับทางด่วนใหม่ ของเรา โอ้โหน่าวิ่งดูข้างซ้ายสวยไหมครับ โอ้ อ่ามาเที่ยวกันได้ เช้าเย็นกลับสบายเลยครับ เอ๊ะชมวิวกันไปเรื่อยๆ เนาะ ลำตะคอง ครับผม โอ้ยน้ำใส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  ไปไปกันต่อ อ่าดูวิวกันต่อนะครับ ตามนี้เลยให้ดูให้ดู ถนนที่สวย เส้นหนึ่งของประเทศไทยนะ ถ้าขึ้นบนทางด่วนวิ่งสวยกว่านี้อีกผมว่า โอเคครับ ร้อยหกสิบเก้า
มีด้วยเนี่ย นี่กี่ลูกแค่นี้เองฮะ
โอ้ย
สามลูก ลูก ผมนะน้ำดอกไม้มัน น้ำดอกไม้มันสุกเหมือนมะขาม
น้ำดอกไม้มันนี่มันอร่อยใช่ไหม
มันก็อร่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกให้ถ้าจะเอาเดี๋ยวเลือกให้
เอ๊ะ
มันปนกัน
ไม่เรา
จ้าลูก
ร้อน
ร้อน หนูลากเก้าอี้
ผมจะลองไปดูพญาเย็นแค้มป์ แล้วก็มีหาดสองเมือง เดี๋ยวจะลองดูนะครับแล้วก็ ตรงนี้เราก็เคยมาแล้วนะเรามาอะไรจำไม่ได้แล้ว เนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูกัน เอ่อเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปนะครับ พญาเย็นแคมป์
อ๋อเป็นแบบนี้
โอเค พญาเย็นแค้มป์เลี้ยว นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในถึงแล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่า สามารถจอดรถนอนได้ไหม
อืมนู่นเนี่ย
ซึ่งจะถ่ายลงถ่ายรูปก่อน เอารถลงได้
รถลงไปจอด
น้ำก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้ดู แต่ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่าอันนี้ห้องน้ำนะ
นี่จะนี่ กลางได้เลยค่ะไปกลางได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูบอกเจ้านายเลยค่ะ
ครับ เอาเพิ่งลงมาดู แป๊บเดียว อืม เนี่ย จบ โอเค มากันแล้วครับกับ แคมป์มะม่วงแก้ว มุมนี้ก็สวยนะมีที่นั่ง ให้ดูเรือเรือหนึ่งร้อยก็คือ เป็นเรือแบบนี้นะครับ ก็ ร่มรื่นน้ำใสนะครับตรงนี้มีบันไดให้ลงไปเล่นน้ำได้ น้ำใส แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นเหมือนฝายหินน้ำตก นะอันนี้เป็นแคมป์ของเราครับ ก็ หลังๆมาผมจะกางแบบนี้นะเออ โอเคก็จะขอเริ่มงาน DIY สำหรับมะม่วงแก้วก็จะถ่ายเลยนะครับตั้งแต่เสา เสาเต็นท์นะครับผมใช้ไม้ไผ่ แล้วก็ ใช้น็อตตัวนี้ล็อก ก็คือลมกระพือ ก็จะไม่หลุดไม่เปิด อันนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นงานไม้ไผ่เอองานไม้สักไม่ใช่งานไม้ไผ่ นี่นะครับเป็นน็อตปิด เสากลางเช่นกันครับ ข้างล่างก็จะมีหมุดปักลงดิน นะครับ สำหรับเส้นนี้ผมจะใช้เส้นคู่เป็นทรง A นะฮะ ตรงนี้จะเป็นทรง A แล้วก็ ก็เป็นเสา ไม้สักรอบเลย เพื่อที่จะ ให้ จุด ที่เราเปิดนอนตรงนี้นะครับทำวัตถุประสงค์ตรงนี้จะได้เปิดรับลมได้ ทั้งคืน แล้วก็กันฝนได้ด้วยผ้าผืนนี้ นะตรงนั้นเปิดโปร่งก็คงน่าจะมาไม่ถึงเพราะตรงนี้เป็นร่องน้ำเดี๋ยวลองดูเพราะยังไม่เคยลองใช้นะผมยังไม่เคยลองนะต้องบอกก่อนอันนี้คือ การมาทดลองด้านนี้ด้านนี้ก็จะเห็นว่าเป็นน็อต นะครับผมขึ้นน็อตไว้ เพราะฉะนั้น ก็จะเนี่ยครับประมาณนี้เออว่าแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายข้างบนเดี๋ยวเอากล้องตัวใหญ่ไปด้วย เออไปดูจุดนู้นอีกทีหนึ่งนี่คือเป็นอ่าถ่ายมุ้งลวดด้วยมุ้งลวด ที่ทำไว้ ทำวัดข้างซ้ายมาใส่ข้างขวาก็ได้ อันนี้หลายท่านคงไม่เคยเห็นอันนี้คือมันคือฝ้าใสนะครับคนที่เอาฝ้าเนี่ยมันเป็นงานเหมือนผมเรียกไม่ถูกอะคริลิกหรือเปล่าไม่แน่ใจอะคริลิกคุณ นี่นะครับ ก็ไปซื้อมาผมก็ตัดให้เลยช่องนี้สังเกตดูนะครับแล้วก็ยึดเข้าไปในนี้ ล่างบนทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นฝน ตรงนี้เป็นมุ้งนะครับก็ตกมาเนี่ยผมไม่ต้องกลัว น้ำฝนสาดเข้าฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้เป็นงานเริ่มต้นก่อน มีอะไรอีก นี่นะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมต้องใส่ เพิ่มแน่ๆ ตรงนี้ต้องทำใส่อันหนึ่ง โอเค ด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับเราก็ยึด เนี่ยนะฮะที่เห็น ผม ออนนิ่งตัวนี้ซื้อมา ผมแค่ลองกลางที่ลานตาแจ้แล้วก็เก็บ ก็ อย่างที่บอกนะครับเจ้าสกายบูก็ทรงเดียวกันเลยเต็นท์ท้าย อยู่ได้สบาย นี่เลยนะครับ จะให้เห็น กว้างเต็นท์ตัวนี้กว้างสามเมตรยาวสี่เมตร กินมาในพื้นที่ท้ายรถนี้ครึ่งเมตรเพราะงั้นก็เหลือสามเมตรครึ่ง คูณสามเมตรสบายเลย อ่าเดี๋ยวผม ขึ้นไปถ่ายบนหลังคาให้ดู เราจอดอยู่ใกล้กับ คล้ายๆบ้านต้นไม้หรือระเบียงต้นไม้นะ ก็ ถ่ายให้ดูเออเดี๋ยวเอากล้องใหญ่มาถ่ายด้วย นี่เลย นี่เป็นบนหลังคาของ น้องพะยูนนะ จะเห็นได้เลยว่า ครบแคมป์ สบาย ใช้ ชีวิตอยู่นอก outdoor แล้วถ้านอนก็ นอนในรถ เออ นะครับผมวันนี้สำหรับลานวันนี้ พึ่งชื่อลานอะไร โอเคชื่อพญาเย็นแค้มป์นะครับอำเภอมวกเหล็ก นะครับมันลอยต่อปากช่องนะครับ ลอยต่อปากช่อง ราชสีมานะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ก็ ก็น่าจะ อันนี้น่าจะเป็นอีกลานหนึ่งครับ ลานนี้คนเยอะ โอเคครับผม นี่นะครับ พามาดูน้ำ ใสแจ๋วเลย ใสมาก นี่นะครับ ตรงนี้ตรงบัว แล้วดูเอ่อเดี๋ยวให้ดูไป ใสนะครับ อ่า แนะนำนะผมชอบนะนั่งคือคือเพียงแต่ว่าผมมาวันธรรมดา มันก็เลยทำให้เรา เกือบจะเหมาลานมีเพื่อนร่วมร่วมลานอยู่แค่ เต็นท์เดียวนะครับนี่ให้ดู ธรรมชาติ ส่วนเสียงน้ำตกใครชอบก็ไปตรงนู้นได้ ลานนี้ก็คือ พญาเย็นแคมป์นะครับสุดแค่รถกระบะคันนู้นนะครับ ถัดไปเป็นอีกลานหนึ่ง แล้วก็มีข้างบน แล้วก็ข้างล่างก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ เนี่ยครับมี ที่นั่งให้นั่ง ประมาณนี้ นี่คือห้องน้ำนะครับข้างบน นะมีสองจุดนะครับ ห้องน้ำถัดไปอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายให้ดูครับ โอเค อันนี้คือแคมป์ของ พะยูน Camper VANETTE จะมีคำว่าเน็ตเพราะว่าเขาเป็น Nissan VANETTE ก็เลยเป็น Camper VANETTE มีไฟให้ต่อนะไฟให้ต่อหนึ่ง
เย็นแล้ว
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะ ห้องนอนของเรายังไม่ได้ปูเลย ตอนนี้ถ้าถ่ายตอนนี้ก็คือรกนะยังไม่ถ่ายดีกว่า โอเคครับ ไปแล้วอ่ะสิ
เดี๋ยวก็มาอีกสองตัวนู่นทางนู้น เขามาคู่กันนะ
สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันใหม่กับ น้องพะยูนนะครับ ช่องมะม่วงแก้ว ก็ นอนหลับสบาย ไร้ฝนนะครับไม่มีฝนตก ตอนแรกเราก็กลัวกันเพราะว่าอันนี้เป็นฤดูฝนวันที่เช้านี้เป็นเช้าวันที่สิบสามเดือนธันเอ่อเดือนมิถุนายนเพิ่งตื่นนะก็อาจจะเบอร์เบอร์หน่อย กับความสดใสของ เอ่อริมน้ำ ผมยังไม่รู้เลยนี่คือลำอะไรนะครับ อาจจะต้องถาม เจ้าของสถานที่นิดนึง สวยงามนะครับ ด้วย ธรรมชาติ ก็ เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำก่อน แล้ว ก็มานั่งกินข้าว ไป ไปดูอีกที่หนึ่งไปนอนอีกที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ นะจะให้ดู โอ้โห ตรงนี้ก็สวยนะครับน้ำก็สวยมีปลาปลาหัวแหลมๆไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรปลาหลดปลาอะไรพวกนี้ครับน่าจะ มีแมงมุมผิวน้ำเขาเรียกอะไรตัวอะไรที่ใช้แมงมุมผิวผมเรียกแมงมุมผิวน้ำ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อน ครับผมก็เป็นห้องน้ำหนึ่ง นู่นนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้ผมหน่อย ก็แยกชายหญิงทั้งสองที่นะครับมีฝักบัวอยู่ข้างใน เออเดี๋ยวผมให้ดูห้องน้ำชายดีกว่าเดี๋ยวผมเข้าไปแอบ มีตุกขาอยู่ข้างหลังของห้องน้ำชายนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้เลยโอเค นี่นะครับมีชั้นวาง โอเคครับ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนครับ นี่นะครับมีที่แขวนอะไรพวกนี้ครบ เช้ามาก็ เริ่มต่อเตา ก่อไฟ นะครับ ก็ไม่เชิงขนมปังนะครับเป็น ครัวซองโอเค ก็ชุดครัวเราง่ายๆเล็กๆโอเคครับ ขอปรุงอาหารเช้าง่ายๆนะครับก็ครัวซองจาก เซเว่น เดี๋ยวเราก็ มีข้าวที่หุงเหลือเมื่อวานหน่อยนึงกับกับ แค่นี้แหละครับ ครัวซองซื้อมาสองอัน <coughs> สองคนอาหารเช้าเดี๋ยวตามด้วยกาแฟก็จบแล้วครับ ง่ายๆ สำหรับ เช้าวันนี้ที่พญาเย็นแคมป์ก็ อาจจะต้องจบลง ที่น้ำตกสายน้ำแห่งนี้นะครับ สวยงาม เนี่ยนะครับ ใช้ได้เลย ก็ถ่ายรูปสวยนะน้ำน้ำนี่ใสเลยโอ้เจ้าแมงปอสีชมพู ธรรมชาติดีครับ นี่นะครับ มีเจ้าตัวสไลเดอร์น้ำมีแมงปอทางเข้ามามีผีเสื้อนะครับวิ่งมาเนี่ยจะเห็นผีเสื้อ เยอะแยะมากมาย นี่ก็คือ ลำธารลงเล่นน้ำได้นะครับแต่ตรงนี้หินจะลื่นก็แนะนำให้เล่นเหนือหินหรือใต้หินนะครับใต้น้ำ จากตรงนี้ไปเนี่ยได้ โอเค อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องมะม่วงแก้วเด้อ นะ แล้วก็ติดตาม การเดินทางใน คลิปต่อไปด้วยโอเคครับผมช่วงที่เรารอกาแฟนะครับก็เคล็ดลับก็คือ ชงไฟอ่อนๆ นะเดี๋ยวแง้มให้ดู แล้วก็ กับ กาต้มดีๆแค่นั้นเองครับนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเป็นครีมเมอร์ เนี่ยแหละครับ โอ้โห สวยสดงดงาม ก็ไฟ ไม่ต้องแรงนะครับ เดี๋ยว เขาก็จะขึ้นเองแล้วก็หรี่นี่ผมหรี่แล้วครับผมดับแล้ว ก็คือดับเตาแล้วครับ เทคนิคง่ายๆนะเอาไปใช้กันได้ สำหรับหม้อต้มที่ไม่มียี่ห้ออันนี้ผมไม่ไม่ได้ บางรุ่นก็ดีนะครับราคาถูกด้วยแต่ลองใช้ ไฟไม่ไม่แรงอะครับ โอเคครับเดี๋ยวเทใส่แก้ว แก้วของเราก็เป็นแก้วกาลา มะพร้าว วัตถุดิบบ้านเรา เออ เดี๋ยวผม วางก่อนกินกาแฟกันเนาะโอเคครับมื้อเช้า กับ อากาศ ดีๆริมน้ำตก เยี่ยงนี้ น้ำไม่ได้เขียวนะครับน้ำใสแต่ข้างล่างเป็นสาหร่ายสีเขียว เอาละครับผม นี่เลยเมื่อกี้จะถ่ายรถไฟถ่ายไม่ทัน ไม่รู้ มีรถไฟ ขึ้นลูกก็เริ่มเลยหมวกที่หมวกปิดแล้ว ข้างหลังเนี่ยแจ๊ ก็จะได้เห็นเกือบสุด เลยมานิดเดียวครับเลยเห็นหมด ก็เป็นจังหวัดที่สี่ ส่ง ตรงไป